สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อูในเกม Survivalcraft นะฮะโอ้โห ตอนนี้เกิดสงครามระหว่าง หมาป่าโคโยตี้กับปลา Piranha นะท่านผู้ชมฮะโอ้โห โอ้โห Piranha เป็นฝูงใหญ่เลยนะฮะโอ้โห เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเจ้าหมาโคโยตี้ก็ใจกล้านะไม่กลัวนะมันไม่กลัวโอ้โห เฮ้ยมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนะครับสำหรับวันนี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับปลา Piranha นะท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือจะทำกับดักบันไดปลาโจร เราจะดักปลา Piranha โอ้โหตายเลยนะท่านผู้ชมฮะ ได้เนื้อไหมได้เนื้อไหม โอ้โหโอ้โห ได้เนื้อด้วยเดี๋ยวเก็บเนื้อก่อน เก็บเนื้อก่อน เฮ้ย โอ้โหแย่งไม่ทันนะมันกินก่อนเราจะเอาเนื้อเป็นเหยื่อนะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำบันไดปลาโจรกันเลยมุมไหนดีฮะท่านผู้ชม มุมไหนดีมุมนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมฮะ โอเคเดี๋ยวจะทำบันไดปลาโจรฮะ นี่ท่านผู้ชมอาจจะงง มันทำยังไงหรือบันไดปลาโจร นี่ เดี๋ยวดูแล้วกันนะท่านผู้ชม ใครยังไม่ได้กดไลค์ให้กับพี่อู๊ดนะก็ช่วยกรุณากดด้วย สูงไปปะวะ ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะท่านผู้ชมไป บันไดปลาโจร โอ้โห โอ้โห ไม่พอไม่พอ ขุดทรายเพิ่มก่อน อันนี้คือการทำบันไดปลาโจรนะท่านผู้ชมฮะ เอาทราย เยอะๆหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลย เอาสูงๆเลยนะจะได้เห็นชัดๆ ยังไงต่อ ทำไปก็งงไป นี่เหรอเอาอีก เดี๋ยวก่อน โอ้โห เราไม่มีพั่วเลยเสียเวลาเลยท่านผู้ชมฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร บันไดปลาโจรของเราจะต้องเสร็จก่อนมืด ท่านผู้ชมจะต้องดู โอ้โห เอาเยอะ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  โอ้พั่วไม่มีใช้มือเปล่าขุดนะ เฮ้ยวันนี้อากาศครึ้มๆ พอป่ะพอป่ะ มันต้องใช้เยอะๆหน่อย เอาไปเผื่อได้ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมฮะแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน บันไดปลาโจนะฮะ นี่ โอ้โห มันจะโจรไหมเนี่ยปลาเนี่ย ไม่แน่ใจ จะโจรเปล่า <laughs> นี่นะบันไดปลาโจร ลุ้นลุ้นลุ้นว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่านะท่านผู้ชมฮะ ต่อไปเราก็จะตักน้ำเท เดี๋ยวก่อนนะ แล้วน้ำมันจะไหลออกมาเปล่าไม่น่าไหลนะ โอเคไหมไป ขอตักน้ำแป๊บหนึ่งนะเรามีถังน้ำอยู่ นี่ ไปเทข้างบน เทแบบนี้ โอ้โหบันไดปลาโจรเทสองฝั่งเลย ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย นี่แบบนี้นะฮะ เฮ้ยเหนื่อยเดี๋ยวก่อนเรามีไม้อยู่ใช่ไหม เอาไม้ดีกว่า ยื่นมาประมาณนี้แล้วกัน นี่การตกนะโอเคต่อไปเราไปหาเนื้อดีกว่าดูซิว่าปลามันจะขึ้นมาได้ไหมโอเคไหมไป มีดาบมีหอกอยู่ โอเคนะไปล่าหมาป่านี่แหละไม่ต้องไปไกลท่านผู้ชม โอ้โห ชนกระบองเพชรร้องอู้เลยร้องอู้เลยโอ้โห นี่มา ฉันจะจัดการแก ฉันจะจัดการแกนี่เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่ มีเนื้อเปล่ามีเนื้อเปล่า ได้แล้วได้เนื้อแล้ว ขอสัก2ชิ้นนะ ขอสองอุ้ยได้แล้วโอเคไป ท่านผู้ชมฮะเราเริ่มกันเลยดีกว่า ทดสอบว่าปลามันจะขึ้นมาได้ไหม ทดสอบนะท่านผู้ชม ว้าว แยกเนื้อเป็น2ชิ้นก่อน เสร็จแล้วโยนเนื้อเข้าไป1ชิ้น ท่านผู้ชมท่านผู้ชมบันไดปลาโจรได้ผลไหม เฮ้ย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 บันไดปลาโจรโอ้โหท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยเฮ้ยได้ผลเว้ยได้ผลเว้ยเฮ้ยขึ้นไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยปีนมาสูงอะเนี่ย ที่ต่ำๆเนี่ยบันไดปลาโจร เอ้ยเอ้ยดูสิ Piranha มาเป็นฝูงเลยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โห เฮ้ยขึ้นไปได้เปล่าขึ้นไปได้เปล่า เอ้ยออกแรงหน่อยสิออกแรงหน่อยกระโดดขึ้นไปเลยกระโดดขึ้นไปสิโอ้โห บันไดปลาโจรฮะ ดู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 มัน ดูมันดูมัน ความพยายามจริงนะ โอ้โห มันสามารถขึ้นไปได้สูงเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่สูง ดูสิโน่นบันไดปลาโจรโอ้ยตัวนี้หมดแรงก่อน โอ้ทยอยทยอยกลับ หมดแรงเหรอ ไม่เอาชิ้นเนื้อแล้วเหรอฮะ บันไดปลาโจรนะอันนี้เป็นการทดสอบว่าปลา Piranha จะไต่ขึ้นมาได้ไหมนะฮะ อ้าวหมดแรง <laughs> หมดแรงแล้วนะตอนนี้ โอ้โห อ้าวจะมีตัวไหนขึ้นมาอีกไหมมีขึ้นมาอีกไหมโอ้โห รู้สึกว่ามันหมดแรงแล้วอะ2 ชิ้นเลย นี่2 ชิ้น2 ชิ้น อ้าวยอมแพ้เหรอ ขึ้นไปขึ้นไปสิกระโดดขึ้นไปเลย กลัวอะไรล่ะโอ้โหบันไดปลาโจนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบกับปลา Piranha โอ้โหดูตัวนี้ขึ้นมาละตัวนี้ขึ้นมากระโดดกระโดดสิกระโดดสิเฮ้ยกระโดดกระโดดอีกนิดเดียวนะกระโดดหน่อยนะ โอ้ยใจไม่กล้าเลยอะใจไม่กล้า โอ้ยไม่ใจเลยตัวนี้ ดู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 โอ้โห อ้าว ตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วตัวนี้ขึ้นมาเอาสลับกันสลับกันขึ้น โอ้โห <laughs> สลับกันขึ้นนะบันไดปลาโจรบันไดปลาโจรเอ้าอึดอึดอึดกระโดดอ้าวไม่ไหวโอ้โหน้ำมันแรงไปปะวะ พี่อู๊ดว่าน้ำมันแรงไปวะ โอ้โหฮะ โอ้ เอามาเลยมาเลยมาเลยที่เหลือที่เหลือสลับกันมา เอ้ามา อะไรมาทีละตัวเองเหรอวะ <laughs> โอ้โห โอเคนะชิ้นเนื้อยังไม่หายนะยังไม่ย่อยสลายไปไหน ปลามันก็ยังได้กินอยู่นะฮะ อ้าว ลงไปเฉยเลย ลงไปเฉยเลยโอเคนะอันนี้ก็เป็นการทดสอบว่าบันไดปลาโจรทำอย่างนี้นะฮะก็สามารถที่จะ ดึงดูดให้ปลาขึ้นมาได้ถ้าเรามีเหยื่อนะมาปลามันก็จะปีนบันไดขึ้นมาได้เห็นไหมเห็นไหม ว่ายทวนน้ำนะฮะปลาว่ายทวนน้ำเอ้ยคราวนี้มา2ตัวเลยมา2ตัวเลย มันไม่กระโดดด้วยไม่กระโดดกระโดดสิแน่จริงกระโดดสิ นั่นนะแน่แน่แน่ เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาสิแน่จริงขึ้นมา โอ้โห โอเคมันกระโดดไม่ได้นะ มันขึ้นมาแต่มันกินไม่ได้มันกระโดดไม่ได้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราลองทดสอบกับปลาฉลามดีกว่าดีไหม ฉลามเสือนะฮะแล้วก็ฉลาม หัวบากนะฮะแต่ถ้าเป็นฉลามขาวคงขึ้นไม่ได้ตัวมันใหญ่เกินนะ โอเคนะสำหรับวันนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับพี่อู๊ดด้วยสวัสดีครับ